How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
ครูเป็นศูนย์กลาง ในการเรียนรู้ในการจัดการเรียนรู้นะครับ ที่การเรียนรู้แบบนี้เนี่ย คำอธิบายนิยามของมันก็คือว่าการสอนใดๆก็ตาม เรามักจะใช้การอธิบายเป็นหลัก การเรียนเด็กก็ต้องจำในสิ่งที่ครูอธิบาย ครูก็แสดงตัวอย่าง นำเสนอวิธีแก้ปัญหานะโจทย์ตัวอย่างต่างๆเด็กก็ต้องทำให้เหมือน ถ้าให้เห็นเลยว่าในวิชาคณิตศาสตร์จะง่ายเพราะอย่างน้อยมีสามหรือสี่ตัวอย่าง ครูก็จะเอาตัวอย่างนี้แหละมาสอน วิธีแก้ปัญหาโจทย์นะแล้วเมื่อการบ้านมีเนี่ยการบ้านก็จะเหมือนกับตัวอย่าง นะ แล้วการบ้านข้อใดที่ไม่เหมือนตัวอย่างเด็กมักจะทำไม่ได้ครับ นะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเพราะเราจะจำตั้งแต่เนื้อหาขึ้นไป นะจำสาระสำคัญความคิดรวบยอดเราก็จำ นะ หลักการที่สูงกว่าความคิดรวบยอดเราก็ท่องจำนะพอสูงขึ้นไปอีกทฤษฎีเราก็จำเห็นไหมฮะ นะปรัชญาเราก็จำครับนะเพราะเราจึงเป็นนักอ่านนะคนไทยนะอ่านจนไม่เข้าใจว่าสิ่งที่อ่านนั้นความหมายที่แท้จริงคืออะไร มันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะทั้ง เนื้อหา กระบวนการต่างๆและคำตอบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเด็กไม่เคยพิสูจน์ไม่เคยทดลองเนี่ยเพราะการเรียนรู้แบบนี้ความหมายมันต่ำมาก นะครับแล้วมันไม่สัมพันธ์กับการเรียนรู้ของสมองเลย การเรียนรู้แบบนี้แหละครับที่ The Learning Pyramid เนี่ยบอกว่าเป็นเรียนรู้แบบ passive learning